ครับสวัสดีชาว Minecraft กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยจะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับการลง mod ที่ผมเล่นนะ โดยเวลาผมเล่น Minecraft เสร็จแล้วเนี่ยก็ผมก็จะแจก mod ตามคลิปผมผมนะ ก็จะมีน้องๆถามว่าวิธีลง mod เนี่ยมันลงยังไงทำยังไง ซึ่งผมก็จะเอามาใส่ในคลิปนี้นะครับ สอนคลิปนี้ให้มันจบไปในทีเดียวเลย เพราะว่าผมก็ไม่สามารถตอบทุกคนได้ว่าแต่ละคนเนี่ยต้องลงอะไรบ้างยังไงบ้างเนาะเพราะว่ามันก็มีเยอะจริง ๆ แล้วบางทีเนี่ยคลิปมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วด้วย แต่เอาเป็นว่าผมก็จะสอนในคลิปนี้ทีเดียวไปเลย น้องๆเนี่ยจะได้ดูคลิปนี้จบ แล้วผมจะแนบลิงก์คลิปนี้เนี่ยไว้กับทุกคลิป Minecraft นะ จะได้ทำเป็นละกัน เอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องมี Minecraft ก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยมีเวอร์ชั่นที่มัน legit นี่มันของจริงหรือเปล่านั่นนี่มันนี่มันที่แบบเป็นทางการหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าหากไม่มีเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับ โดยสามารถซื้อผ่าน Microsoft ผมไม่รู้ว่าซื้อผ่านอะไรแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมเช่าผ่าน Xbox Game Pass นะ ซึ่ง Game Pass ของผมเนี่ยก็จะเช่าเดือนละประมาณเดือนละร้อยกว่าบาทนี่ฮะ Minecraft ก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เองเลยนะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วเนาะ ตัวถัดไปที่เป็นสื่อกลางในการเล่น Minecraft ที่จะเราจะเล่น mod เนี่ย ผมเลือกเป็น CurseForge นะครับ ผมไม่รู้ว่าของคนอื่นเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยนี่ฮะ ของผมเนี่ยเป็น CurseForge นะครับ วิธีลงก็ง่ายๆเลย เราก็พิมพ์เข้าไปในนี้เลยฮะ C U R S E อ่ะ CurseForge มันก็มี CurseForge download เรากด CurseForge download ก็ได้ พอเราพิมพ์ไปว่า CurseForge download ใช่ไหม เราก็จะเจอตัวแรกเลยครับ แล้วก็กดเข้ามา แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย ดาวน์โหลด standalone นะครับไอไอ on Overwolf เนี่ย ผมไม่รู้มันคืออะไร แต่ก็กดดาวน์โหลด standalone ไปเลย พอกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันก็น่าจะขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ เนี่ย อยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด ไปดูที่ดาวน์โหลดนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดเปิดเข้าไปแล้วครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็กด next เลือกโฟลเดอร์ แล้วก็กด I accept the term blah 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 แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่อันนี้ผมก็จะเปิดเข้าไปเลย เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะ ใครไม่ทันก็stop ได้เลยนะครับ ส่วนตัวเข้ามาแล้วเนี่ยของน้องๆอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ ของน้องๆอาจจะเป็นหน้าแบบนี้เลยก็คือหน้าว่างเปล่า แล้วบางทีเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่เชื่อมต่อกับเจ้า Minecraft เนี่ย ให้เรามาที่ฟันเฟืองข้างล่างนี้นะครับ ไปที่ Setting กดเข้าไป แล้วก็กดที่ Game Specific นะ แล้วเราก็กดเพิ่มเข้าไปเลยครับ เราอาจจะใช้ Scan Computer for Games หรือไม่ก็ Manually Add the Game เลยนะครับ ก็ add the game ไปเลย add the game นะก็กดตรงนี้ไปเลยแต่ของของส่วนตัวของผมเนี่ยมันขึ้นมาให้อยู่แล้ว มันเชื่อมต่อให้แล้วล่ะเอาง่ายๆของผมมันเชื่อมอัตโนมัติให้อยู่แล้ว แล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอยากสร้าง mod ขึ้นมาเองเนาะอันนี้เอาเอาเป็นว่าน้องๆอยากสร้างเล่นเองแล้วกัน เราไปที่รูปบวกตรงนี้แล้ว create แล้วครับ แล้วทีนี้เนี่ย profile name ใช่ไหมก็คือให้เราพิมพ์ชื่ออ่ะอย่างเช่นหนึ่งเอ้ย Allen Allen เลย Allen เก้าเก้าเก้านะครับอ่า <laughs> แล้วเราต้องการอ่ะเราต้องการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตรงนี้ครับ เพราะว่ารูปตัวไอ้ตรงนี้เนี่ยมันดูเฉยไปนะอ่ะผมก็เลยจะเอาสตีฟที่มันนอนอยู่แล้วกันเอาสตีฟที่มันอยู่นอนอยู่ และทีนี้เนี่ยมันอันนี้มันสะดวกมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกเวอร์ชันที่เราอยากเล่นได้ บางทีอ่ะน้องๆก็อาจจะอยากเล่นเวอร์ชันอะไรอ่ะหนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งสองจุดสอง จุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมขอเลือกเจ้านี้แล้วกันที่มันดูค่อนข้างที่จะทันสมัยนะก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง หรือไม่ก็ สองศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอ่ะเราก็เลือกไปแล้ว Game Type ก็ตามใจชอบเลยครับ จะเลือก Forge Fabric หรือไม่ก็ Neo Forge blah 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 เนี่ยก็เลือกได้เลย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเลือก Forge นะครับ แล้วก็ไอ้ Mod Loader Version เนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะ ปกติมันมาแบบไหน ผมก็ปล่อยให้มันมาแบบนั้นเลย แล้วผมก็กด Create เลยนะครับอ่าอันนี้มันมันกดเข้าให้อัตโนมัติเลยนะ แต่ถ้าไม่ได้กดเข้าเนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้าโปรไฟล์แบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยนี่ก็คือการที่เราเนี่ยจะรังสรรค์นะว่าเราอยากให้เราแบบเล่น mod อะไรยังไงเนาะอ่ะสมมุติว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม mod เข้าไปเลยนะครับอ่ะอยู่ในนี้ content เราก็กดที่ mod ซึ่งปกติมันก็เลือกให้อยู่แล้วแหละ แล้วเราก็ไปกดที่ add more content นะครับ อย่างเช่นเราอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะเราก็พิมพ์ไปว่า essential อ่ะ essential mod กดดาวน์โหลดเลยอ่าก็ก็แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี essential นะครับอ่าถัดไปเราอยากเล่น Man from the Fog เลยเอาง่ายๆเลยครับ Man from the Fog อ่า Fog อ่าแล้วก็กดไปเลยครับ Man from the Fog เรากด Man from the Fog ไปเลยใช่ไหมตอนที่เราอยากแบบเฮ้ยเราอยากปราบ Man from the Fog อ่ะจริงๆมันก็ปราบไม่ได้หรอก เราก็พิมพ์ mod ปืนไปใช่ไหม มันก็จะมี mod หนึ่งชื่อว่า Timeless ใช่ไหมอ่ะ Time อ่ะ Timeless นี่ฮะ mod ปืนยอดฮิตที่สวยงาม แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นี่ฮะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี mod อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย หรือถ้าเราอยากแบบให้มันสวยขึ้นอ่ะ อยากให้มันมีแอนิเมชันอะไรมากขึ้นใช่ไหมเราก็ไปที่ Resource Pack แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเลยครับ Fresh Animation มันก็มีหลายตัวให้เลือกนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า mod เราลงไปมันมีอะไรบ้าง เราก็สามารถกดเลือกเข้าไปได้เลย หรือเราอยากลง shader ก็ตรงนี้ฮะง่ายมากเลย เราก็เลือก shader ที่เราต้องการเลยครับ นี่ฮะ คือแม่ง CurseForge ที่มันสะดวกมากๆเลยนะ อ่า แล้วก็มีโลกให้เลือกเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้โลกอะไรเราก็เลือกไปเลย เราเป็นว่าเราทำทุกอย่างไปแล้วเราก็สามารถกดเล่นได้เลย แต่บางครั้งเนี่ยเวลาเรากด play แล้วมันก็เข้าไปใช่ไหม มันอาจจะ crash แล้วกดเข้าไม่ได้ สิ่งที่ผมแนะนำได้ก็คือลองปิด mod แต่ละตัวไปนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ค่อยกดเล่น จนกว่าจะเจอสาเหตุว่า mod ตัวไหนเนี่ยมันที่ทำที่มันทำให้แบบเกมมัน crash แล้วก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องลบทิ้ง หรือไม่ก็อาจจะต้องไปหาลง mod ที่แบบเป็นตัวผ่านกลางที่จะทำให้ mod ตัวนั้นอ่ะมันเล่นได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเลย เพราะว่ามันก็มีหลายสาเหตุ ถ้าหากลง mod เยอะก็ต้องไปตามหากันเองนะครับ โอเค ผมก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็น่าจะลง mod กันเป็นแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยเราอยากแชร์หน้าโปรไฟล์นี้ให้เพื่อนเราเล่นเนี่ยแชร์ยังไงใช่ไหม อย่างเช่น ผมเคยเล่นปรสิตหนึ่งร้อยวันนะครับตัวนี้แล้วผมอยากแชร์ให้น้องๆอ่ะมาเล่นก็ไปตรงที่ไข่ปลาตรงนี้เลยข้างๆคำว่า Play แล้วเราไปที่แชร์โปรไฟล์นะครับตามจริงเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ได้ไม่นานเหมือนกันก็มีแบบโค้ดนะแล้วก็มีแบบอ่าแบบไฟล์ zip ส่วนตัวผมก็ใช้ไฟล์ zip นะครับอ่ะเราก็กดไฟล์ zip แล้วเราก็อ่ะมันก็มีให้เลือกนะว่าเราอยากได้อะไรบ้าง ตามจริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่อันนี้ผมเพิ่งมาลงแล้วก็กด export ไปเลย โดยเรา export เนี่ยก็คือเราจะเลือกว่าให้ไฟล์ zip เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนส่วนตัวผมไปไว้หน้าดาวน์โหลดแล้วมันก็มีอยู่แล้วแหละเนี่ย แล้วก็กดเข้าไปเลยนะกด save ซึ่งของผมมีอยู่แล้วผมขอไม่กดละกัน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ให้เพื่อนเราเนี่ยดาวน์โหลดนะครับโดยเพื่อนเราเนี่ยจะดาวน์โหลดยังไงใช่ไหมให้กดมาที่ import ตรงนี้ แล้วเราก็ choose zip file ซึ่งอย่างแรกเนี่ยเพื่อนเราก็ต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะอย่างเช่นผมอยากแชร์ไอ้ Parasite นี้ใช่ไหมครับผมก็จะเปิด Discord มาแล้วเนี่ยผมก็แปะไว้แล้วเห็นไหมไหมข้างล่างตรงเนี้ยคือ Parasite หนึ่งร้อย Parasite เนี่ย น้องๆก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับพอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็เข้ามาที่ CurseForge แล้วก็กด Import แล้วก็เลือก Parasite ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยอยู่ก็น่าจะอยู่ในดาวน์โหลดแล้วเราก็กดเปิดมันก็จะดาวน์โหลดแล้วก็อยู่ในนี้เลยครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย มันก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดนะก็แค่นี้ง่ายมากเลยครับ แล้วถามว่าเราอยากได้ได้แบบ mod pack ที่แบบต่างชาติเขาทำ หรือไม่ก็คนต่างๆทำอย่างเช่น CurseForge blah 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 มันก็จะอยู่ในนี้ให้หมดเลยนะครับมีตั้ง อาร์ แอล ครับมีอะไรตั้งเยอะแยะเลย mod pack ต่างๆเนี่ยก็เราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เองเลยอย่างเช่นผมอยากได้เจ้าตัวนี้ใช่ไหม Ocean Depth ก็กด install อ่ะกดให้ดูอะไรก็ได้อ่ะ นี่ครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะมันก็จะดาวน์โหลดคอนเทนต์มันก็จะเป็นแบบนี้เลยดาวน์โหลดคอนเทนต์ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราอยากปรับแต่งอย่างเช่นซอมบี้ใช่ไหมที่ผมเล่นไปเนาะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมเพิ่งเล่นไปไอ้ Curse Walking อ่ะแล้วก็มาในนี้พิมพ์ไปว่าซอมบี้แล้วกันอะ ซอมบี้ อะซอมบี้ นี่ฮะ เราก็กดดาวน์โหลดเนาะพอเรากดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราอยากจะปรับแต่งก็คือมันมีคอนเทนต์อยู่ในนี้แต่เราอยากจะเอา mod ใส่เพิ่มใช่ไหมเราก็กดที่ไข่ปลา แล้วไปที่ Open Folder นะครับ พอไปที่ Open Folder เนี่ยเราก็กดที่ mod นะคุณผู้ชมนะมันก็จะเป็น mod ต่างๆที่อยู่ข้างในนี้อยู่แล้วเราก็สามารถเลือกที่จะลบหรือไม่ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้โดยการที่แบบ create หน้า โปรไฟล์อื่นๆอ่ะอย่างเช่นผมทำอะไรอ่ะ ไออันเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะอ่ะอันนี้ไปผมอยากให้ Man from the Fog ผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกับพวกซอมบี้นะครับผมก็เปิดตรงนี้เลยนี่ฮะ Open Folder แล้วก็ไปที่ mod แล้วก็ copy นะครับอ่ะ copy เนี่ยเจ้าเนี่ย Man from the Fog พอ copy เสร็จปุ๊บผมก็ไปที่ไอไอซอมบี้นะไอ Curse Walking เนี่ยก็กด Open Folder แล้วก็เข้าไปที่ mod แล้วก็ วางเลยอ่าเนี่ย paste เนี่ยมันมันก็จะมี mod โผล่มาในนี้นะ <laughs> มันก็จะมี Man from the Fog โผล่มาอยู่ในนี้นะครับคุณผู้ชม เราก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลย ซึ่งผมก็คิดว่าการสอนแค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไอ้ mod นี่มันลง โอ้โห คอนเทนต์มันเยอะจังเลยวะเนี่ย โอ้ ผมก็เชื่อว่าน้องๆนี่ก็น่าจะรู้นะครับ ส่วนวิธีเปิดเซิร์ฟแบบผ่านเครื่องเนี่ย อันนี้ผมเคยทำแต่ผมลืมไปละ เพราะว่าผมเล่นผ่าน Essential ผมก็หวังว่าน้องๆเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับ หากใครที่อยากได้ mod ที่ผมเล่นก็สามารถเข้ามาใน Discord แล้วก็เข้ามาดูในนี้นะ mod ในคลิปผมก็จะแปะไว้ ตามจริงอันนี้คือแบบผมไม่ได้แปะไฟล์ไว้นะ แต่จะแปะเป็นหน้า mod ให้ไปดาวน์โหลดกันเอาเอง ซึ่งผมไม่รู้ แต่อันนี้ก็เอามาวางไว้ ส่วนบางตัวเนี่ยก็อาจจะอยู่ในคลิปนะครับ อาจจะอยู่ในลิงก์ อย่างเช่นคลิปนี้ใช่ไหม ก็อยู่ในลิงก์แรกเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็นี่ไง กดเข้าไป แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะให้ดาวน์โหลดผ่านแอป เราก็กดผ่านแอปไปเลยนะ อันนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ในแอปนะคุณผู้ชมนะอ๋อมันมันเข้ามาอยู่ในนี้นี่ อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งละกัน สมมติว่ามันอยู่ในนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมก็ง่ายๆเลย เราก็ไปที่ import แล้วก็ชื่อ zip file นี่ฮะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดนี่ กด open มันก็จะเข้ามาแล้วมันก็จะอยู่ในนี้ อย่างที่ผมเคยสอนไป ก็มีเพียงเท่านี้แล้วคุณผู้ชมนะ ก็หวังว่าจะดาวน์โหลดกันเป็นนะครับ หวังว่าผมน่าจะสอนเข้าใจนะ ถ้าหากไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมทำดีที่สุดละ